สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 19 เมษายน 2566 อันดับแรกจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับราคายางพาราของท้องถิ่นกับราคากลางที่ตรงนี้ราคาจะแตกต่างกันบวกหรือลบก็ราว 3-5 บาทขึ้นลงนั่นเองครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 41.70 บาท สำหรับวันนี้เริ่มดีขึ้นเล็กน้อยปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.20 ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 47.60 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 0.22 ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 49.79 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันที่ 0.26 ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 39.50 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.10 ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 19.75 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.05 ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงวันนี้ 21.71 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.04 ยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืน 23.68 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.04 และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 25.80 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.05 เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ถือว่าราคาดีขึ้นนั่นเองสุดท้ายไปชมตารางการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ